สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าตอนนี้จอมยังอยู่ที่บ้านสวนคลองสิบสี่รังสิตนครนายกค่ะคุณลูกค้ายังพาคุณลูกค้าดูที่ดินอยู่ค่ะคุณลูกค้าเนาะเพราะว่าที่ดินตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นที่ดินแนวบ้านสวนในเมือง เป็นที่ดินแนวบ้านสวนต้องเรียกว่าเกรดพรีเมียมมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้จอมยืนอยู่ที่ดินโซน B ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินโซน B ของเรามีทั้งหมด แปด แปลงด้วยกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าณตอนนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เราขายออกไปแล้วหลาย ๆ แปลงเนาะยังมีแปลงพรีเมียมพิเศษอีก สอง แปลงก็คือเป็นแปลง บี ห้า ค่ะ บี ห้า ที่จอมยืนอยู่ตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ ถัดออกไปก็จะเป็นแปลง บี เจ็ด ค่ะคุณลูกค้าค่ะ มีอีก สอง แปลงโซน B เนาะเป็นแปลง บี ห้า บี เจ็ด ขนาดพื้นที่อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะ ราคาที่เราเสนอขายตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทต่อตารางวาคุ้มค่ามากค่ะคุณลูกค้าค่ะ เนื่องจากว่าที่ดินแปลง บี ห้า และ บี เจ็ด นี้หน้าแปลงนะคะคุณลูกค้าค่ะ ติดทางสาธารณะของโครงการ ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นทางสาธารณะที่กว้างมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ ทางสาธารณะหน้าแปลงณตรงนี้กว้างเกิน สิบสอง เมตรค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตรงข้ามก็จะเป็นวงเวียน ยี่สิบสอง ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ธรรมชาติเป็นสวนสาธารณะของโครงการที่เรากันไว้เป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการขนาด ยี่สิบสอง ตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะ บี ห้า บี เจ็ด เสนอขายตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทต่อตารางวา ขนาดพื้นที่อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสามจุดห้า ตารางวา คุณลูกค้ายังสดได้ผ่อนได้เหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าค่ะ บ้านสวนคลองสี่รังสิตนครนายกอยู่ช่วงกมที่ สามสิบห้า ฝั่งขาออกรังสิตนครนายกค่ะคุณลูกค้าค่ะ พื้นที่ตรงนี้ดีงามมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ ในอนาคตพื้นที่ตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าเป็นประตูสู่เมืองนครนายกค่ะคุณลูกค้าค่ะ จากกรุงเทพมาถึงพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะคุณลูกค้าค่ะจอมมาจากทางเส้นรามอินทราถึงตรงนี้ก็เพียง สี่สิบห้า นาทีค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่แนวบ้านสวนต้องเรียกว่าเป็นบ้านสวนพรีเมียมค่ะคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าขาพื้นที่ตรงนี้เข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกถึงที่แปลงนี้เพียงแค่สองกิโลเป็นทางตรงๆสะดวกสะดวกคุณลูกค้าเข้าตรงร้านกาแฟบิตเติ้ลสวีทเนาะแล้วก็เข้าตรงๆมาถึงที่แปลงนี้จะเข้ามาถึงตรงนี้ต้องเรียกว่าพบเจอสิ่งที่สวยงามที่อยู่ใกล้เมืองนะคะคุณลูกค้าบ้านสวนแนวธรรมชาติบ้านสวนพรีเมียมคุณลูกค้าสดผ่อนได้ บ้านสวนคลองสิบสี่รังสิตนครนายกคุณลูกค้านัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินกับจอมค่ะณจอมบ้านสบายใจ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ